แล้ววันนี้โชคดีที่มาเจอช่องโปโกโลได้กดติดตามไหมครับ
กดติดตาม
ขอดูก่อนขอดูก่อนติดตามอยู่นะครับ และเงิน 10,000 นี้จะเป็นของน้องสองคนนะครับ ถ้าน้องโตขึ้นแล้วน้องขยันทำงาน วันนี้แบตในโทรศัพท์มีเท่าไหร่ครับ
36
ต่ำไป เราตั้งกันไว้ 50 ถ้าเกิน 50 ได้เงิน 10,000
power bank หนูอยู่ในกระเป๋า
power bank สีอะไรครับ
ชมพู
เราเอาสีเหลืองไซส์รองเท้าเราไซส์อะไรครับ
38
38ค่ะ
เอา 39 ไม่งั้นน่ะได้รางวัลไปแล้วนะ ไฟใน TikTok เราเนี่ย มีเท่าไหร่ที่สูงที่สุด
260
260
ต่ำไป 620 ไม่งั้นน้องได้ไปแล้วรางวัลเนี่ย ปกติใน TikTok อะ feed ของเราอะเป็นแนวไหนครับ
เป็น
เป็นโปโกโล
อย่างนี้ไม่ให้ไม่ได้แล้ว วันนี้พี่มีโปโกโลมาให้ว่ะ นี่ เราอยากโดนสัมภาษณ์ช่องไหนมากที่สุดครับ
โปโกโล
ทำไมทำไมทำไม
คนสัมภาษณ์ช่องนี้หรอ
พี่เหรอ
พี่ไก่